เทป3สำหรับฟาร์มมดนะครับ
โอ้อยู่ น่ะเห็นบ่
ไหน
พูดน่ะ
เห็นไหม
โอ้
เต็มเลย
มึงดู
ทีนี้ก็จะหลุดง่ายขึ้นใช่ไหมเ
อ่า
อืม
พราะมันโดนนม
แม่น
มันไม่แน่นนะ
เข้าไป มันโดนนมเข้าไปมันก็ร่วง
หลุดหลุดเบิด หลุดเบิด
นมกับซันไล
โอ้ดูขนาดบ่แนมบ่เห็นผักเลยเด้
ทีนี้พอมันร่วงเสร็จปุ๊บเราก็แค่กันใช่ไหม
น่ะเห็นบ่แม่น
ทีนี้เพลี้ยเต็มเลย
พูดน่ะ กูหมดได้
อันนี้ไม่มาแล้วเห็นปะแต่เนี้ยเพลี้ยไม่รู้ยังอยู่ป่ะเพราะนี้เรายังไม่ได้ถูมันใช่ไหม
อืม ขนาดใบนี้จนบ่เห็นเลย
อาจจะมีบ้าง
แต่มดไม่มี
แต่มดไม่มีมดนี่ถือว่าใช้ได้
อ่ะ
เราก็จะไม่มีเพลี้ยไม่มีพี่กระหลงอีกต่อไปเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมกูงาน
พี่กระหลงไปกินข้าวแล้วหนีไปละ จะให้ท้องแตกอย่างเดียวเลยพี่กระหลง
น่ะหูจุดๆเลยบ่
มันถูง่ายเนาะมันโดนอย่างนี้เนาะ
ทีนี้ พอมัน
มันถือว่า
น่ะ
โดนนม
จับ
เห็นบ่
โดนซันไลเข้าไปมันก็
แน่นนะ
น่ะ
หลุดพี่กระหลงก็พี่แก้วก็อย่าลืมเอานี่ราดเดี๋ยวมันมดมันมา
หลุดหมด เนี่ย ถูง่ายอยู่นี่กูออกง่าย
นี่เท่านี้เอง
ดูดิ ปวด เห็นไหม
ก็ถ้า คุณกุหลาบเขา
น่ะเห็นบ่
ไม่ประณีตก็พี่พรก็พี่แก้วกัน
เห็นบ่ น่ะ
เห็นไหม เท่านี้เอง อย่าให้โดนใบก็พอ
ปามีดบ่ได้ดอกเราเป็นคน จังไดล่ะ
ถ้าคนแถวบ้านหมอเรียกว่าอะไรมือห่างตีนห่าง
น่ะดู ดูดิเนี่ยเนาะ
แต่มดไม่ขึ้นมาแน่นอน มาแต่แมงวันทีนี้
มันออกง่าย
เดี๋ยว นี่ฉีดราดไป กันไว้ไม่ให้มดมันมา
เที่ยเฮาก็เอาอันนั้นสีดใบแม่นบ่
ใช่
สีดใบกาว่าแล้วเฮาก็มาขูออกสักพักนึงก็มาขูออก
สักพัก ใช่ ใช่
ขูออกแล้วเฮาก็นี่ราดตาม
ใช่ เดี๋ยวมันก็หมดมันก็เบาเชีย
จ้ะ
เห็นไหมนี่มดก็ไม่มานี่เห็นปะเมื่อกี้มดเพียบเลยเห็นไหม นี่อ่ะมีมดตรงนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยไม่ได้ราดนี่ เท่านั้นเองเราฆ่ามดไม่ได้หรอก ผิดศีล
เขาฉีดยาตูน่ะเห็นบ่ หมดเลย
หยิบผิดขวด เดี๋ยวก็โดนใบ ก็ต้องลองดูพี่แก้วเดี๋ยว
แม่น
สิ่งที่ผมอยากดูอีกทีก็คือ
แค่ให้เฮาให้มันหลุดออกจากต้นนั่นบ่ น่ะ หมดเลยนี่เห็นบ่
แค่นี้เอง ทำหลังจากไอ้เนี่ยรดน้ำแล้วอ่ะ พอเราราดไอ้นี่ฉีดไอ้นี่ไปแล้วมันจะได้ไม่เข้มข้นเดี๋ยวมันจะ ดูดรากดูดมันจะตายแล้วก่อน
โอ้น่ะเห็นบ่ปกติมันสิบ่คูเด้คุณพี่
เดี๋ยวมันจะไม่ดูดนะ
น่ะเห็นบ่พู้น
ทีนี้พอหลุดมาปุ๊บก็ราด
โอ
เดี๋ยวม้ดมันมาอีกรอบ นี่เท่านี้ พี่ก็หลงไปเอาไม่ฉีดแล้วเป็นด่างเป็นดวงไปหมดโอ้วะ
น่ะเห็นบ่เห็นบ่ น่ะเห็นบ่เฮาขูลงดู มันก็ออกง่ายน่ะ
มันเป็นนมไงนมมันก็ไปเคลือบตัวมันแล้วก็สไลด์มันก็ทำให้มันหลุดออกมาง่าย นี่มดมาอีกแล้ว
เห็นบ่
นี่ตรงเห็นไหมพี่แก้วตรงไหนที่มันชื้นๆใช่ป่ะคือเราราดแล้วใช่ไหมแล้วตรงไหนที่เราไม่ได้ราดอ่ะมดวิ่งผ่าน ทีนี้เราลองทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเดี๋ยวมดมันลงไปที่ข้างล่างเองแหละ
น่ะเห็นบ่ มันก็ขูออกง่าย น่ะเห็นบ่ขนาดใบน้อยๆมันว่ามันสิบ่ขูมันยังขูง่ายนะ
เมื่อกี้ตรงนั้นน่ะใบเล็กเนี่ยแล้วเดี๋ยวลองดูอ่ะเนี่ยเล็กๆเนี่ย โอเค
อืมอืม
ถือว่าจับระยะแบบนี้สักพักหนึ่งนะ หายไม่หายน้อยไม่น้อยไอ้หายคงอาจจะไม่หายแต่น่าจะน้อยลงอ่ะ